โอ้ย นี่ขนาดเพิ่งขึ้นแค่ป้อมแรกนะครับ
สู้
สู้เปล่า
สู้
สู้ อย่าบังกล้อง สู้ไหม สู้
สู้ไหมเค
สู้เขาสู้เขา เมื่อกี้ยังบอกสู้อยู่เลยเค เฮียขึ้นมาอย่างวะล่ะ สู้ไหมสู้ไหม
สู้
สู้เสียงไม่ค่อยดังเลย
ข้างหนาวแต่สำหรับผมเฮียเจียวสู้สบายมาก
แน่
จิ๊บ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 
มันเรื่องจิ๊บจิ๊บใช่ไหม
ที่เขาล่ำลือว่ากำแพงเมืองจีน หนาวนักหนาวหนาแต่สู้ได้
สบายมากไป โอเค
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
เดี๋ยวแค่ป้อมแรกนะครับ ลิ้นห้อยไปตามๆแล้ว